ครับสวัสดีครับผมนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาติดตามข่าวสารเนาะข่าวสาร สถานการณ์อัปเดตนะนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ สำหรับ คนอยากรวยนะครับนะ หลายๆท่านเนาะตอนนี้ก็ เหล่าบรรดาบอสนะฮะบอสหรือว่า จะเป็นโค้ชนะครับ บอสและโค้ชตอนนี้ก็ ทั้งสิบแปดบอสสิบแปดโค้ชตอนนี้ก็ ถูกควบคุมตัวนะครับอยู่ใน เรือนจำนะ อยู่ใน จำ อยู่ในห้องขังไม่ใช่เรือนจำเนาะอยู่ในห้องขังนอนกับพื้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ จากผมติดตามสถานการณ์อัปเดตข่าวจากหนังสือพิมพ์นะครับออนไลน์เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องข่าวให้ฟังก่อนตำรวจเปิดสภาพนะสิบแปดบอสดิไอคอนนะครับนอนพื้น ยังไม่มีห้องขัง วี ไอ พี นะครับยืนยันว่ายังไม่มีห้องขัง วี ไอ พี แน่นอนนะครับ เผยโทษจำคุก ตามจำนวนผู้เสียหายคาดโทษแต่ละเคสโดนหนักนับพันปีโอ้โห ติดคุกนับพันปีมัน มันเกินอายุของคนเราอีกนะครับเนี่ย นะ ตอนนี้ก็ จับผู้ต้องหาได้รวมสิบแปด หมายจับนะครับ คดีฉ้อโกงนะคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จนะ เข้า เข้าเข้าเข้าคอมพิวเตอร์นะเข้าระบบคอมพิวเตอร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์หรือว่าตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดก็ จะถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะโดยบอสดาราทั้งสาม คนเนาะ นะคุณแซมยุรนันท์คุณมีนพิชยา และคุณกันนะครับถูกควบคุมตัว มาสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดเผยรายละเอียดห้องขังสำหรับการควบคุมตัวเนาะ หลังสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วนะ นะครับตำรวจก็ค้านประกันนะครับไม่ให้ประกันตัวใน ชั้นการสอบสวนและก็ นำตัวไปยังห้องคุมขังของกองบัญชาการสอบสวนกลาง ยืนยันในการขังครั้งนี้ไม่มีห้องขัง วี ไอ พี นะครับแต่ว่าจะมีการแยกขังชายและขังหญิงก่อนเนาะแต่ละ ห้องจะมีจำนวนผู้ต้องหา มีการจำกัดจำนวนผู้ต้องหานะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่บอกว่าสำหรับภายในห้องขังจะไม่มีเตียงนะจะไม่มีที่นอนนะครับต้องนอนบนพื้นนะ ใครเคยเห็นห้องขังในทีวีก็คือแบบนั้นเลยนะครับ นะ จับมาชุดไหนก็ชุดนั้นเลยไม่มีเปลี่ยนชุดนะครับจากนั้นพรุ่งนี้จะควบคุมตัว ผู้ต้องหาทั้งหมดไปที่เรือนจำเพื่อขออนุมัติ ฝากขังต่อศาลนะ สำหรับอัตราโทษนะครับในการร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะ ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นข้อหาหนักนะจะมีโทษจำคุกอย่างน้อยรายละ ห้าถึงสิบ ปีนะครับ โดยจะลงโทษต่างกรรมต่างวาระจำนวนผู้เสียหาย ก็เช่นถ้าหนึ่งร้อยคนก็จะจำคุกประมาณ หนึ่งพัน ปี หนึ่งพัน ปีเลยเหรอครับ อายุคนเฉลี่ยก็ ไม่เกินร้อยปี หนึ่งพัน ปี โอ้โห อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับเนาะบรรดาโค้ชบรรดาบอสนะครับ ผู้รู้ผู้เก่งผู้ร่ำผู้รวยทั้งหลายนะครับ อ่า ควรจะใช้ความเก่งความสามารถนะครับเนาะในทางที่ ที่มันดีกว่านี้นะ ผมไม่ไม่ไม่บอกว่าทางไหนถูกทางไหนผิดเนาะ แต่ที่มันดีกว่านี้นะครับเนาะ คือธุรกิจนะธุรกิจขายขายตรงนะ ตอนเนี้ยคนก็น่าจะผวาไป หลายธุรกิจเหมือนกัน ถามว่า เคยมี มีธุรกิจขายตรง ที่ผ่านมานะ เห็นหลายๆยี่ห้อทำแบบนี้ไหม ก็มีนะครับ ผมมีไม่ใช่ไม่มีแค่ไม่ได้มีแค่ดิไอคอนนะ ผมว่ามียี่ห้ออื่นด้วย ทางภาครัฐนะ ควรที่จะเข้ามาควบคุม ธุรกิจขายตรงแล้วล่ะครับ คือเราจะป้องกันยังไงว่า ไม่ให้นะนำธุรกิจขายตรงไปทำในทางที่เป็นกรณีแบบ ดิไอคอน เนี่ยก็คือซื้อระดมทุนในการซื้อของมา จำนวนอย่างเช่นถ้าเกิน หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ย หนึ่งหมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน อย่างเงี้ยครับ อืมผมว่าน่าจะมีการออกกฎหมายมาควบคุมนะครับว่า ถ้าจะทำธุรกิจขายตรงนะ ต่อหนึ่งรหัสในการซื้อนะครับ ต่อหนึ่งรหัสในการซื้อเนาะไม่น่าจะเกิน หนึ่งหมื่น บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ซื้อของไม่ไม่ต้องไปซื้อเยอะนะ จุดประสงค์ของการทำธุรกิจเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย ผมว่า หัวใจหลักสำคัญก็คือผลิตภัณฑ์นะครับ การใช้ ผลิตภัณฑ์ ด้วยตนเอง ที่เห็นผลนะครับ แล้วก็ไปแนะนำบอกต่อ นะให้คนอื่นใช้ด้วย ซึ่งการซื้อนะครับ ก็อาจซื้อที่ช็อปหรือซื้อที่ อะไร ศูนย์ที่เขาขายอะไรประมาณเนี้ย ไม่ต้องไป แนะนำให้ คน ที่เข้ามาทำธุรกิจลงทุนไป ไปไปซื้อของกักตุนไว้แบบนั้นนะผมว่าไม่ไม่โอเคเลยเนาะถามว่าผมเคยทำในแบบนั้นไหม ผมเคยไปลงทุนกับเขานะครับเนาะมาเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนาะมีธุรกิจอันนึงเหมือนกันขายตรง ของต่างประเทศนี่แหละเอามาทำในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ฮะ แต่พอดีเนาะ ผม ก่อนหน้าที่ผมจะลงทุนไปผมได้ ทดสอบในการขายดูทดสอบ skill การขายของตนเองฝึกพัฒนา skill การขายของตัวเอง ก็คือ ก็พอมีพื้นฐานในการขาย เนี่ย ขายผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้อยู่นะครับก็เลยขายสินค้าออกได้หมดอีกทั้งผลิตภัณฑ์ของเขาก็ ใช้แล้วเห็นผลนะครับเนาะผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยล่ะนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่นะคุณบรรดาแม่ๆทีมทั้งหลายนะครับเอามาทำซะ ผลิตภัณฑ์เละไปหมดเลยครับผมนะก็คือเนี่ยเอามาทำแบบคล้ายๆใน ดิไอคอล นี่แหละชวนคนไปแล้วก็ลงทุนซื้อของซื้อของมากักตุนไว้นะครับ ผมว่าแบบนี้ไม่โอเคเนาะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้า มี นักธุรกิจ แบบประมาณเนี้ย อ่าแบบประมาณ คุณบอสทั้งหลายนี่แหละอ่าไม่อยากไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันเนาะ อ่า คุณมีทุนแล้วเนี่ย คุณมาทำอะไรที่ให้คนไทยสามารถเข้ามาทำธุรกิจกับคุณได้โดยที่เขาไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวอย่างเงี้ย ให้คนเขาฝึก skill นะครับฝึกความสามารถนะ ฝึกเน้นเน้นใช้ในการความสามารถแต่ว่า พอเขา มีความสามารถในการสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณมี รายได้เข้าไปด้วยอ่าอย่างเช่นเนาะ อันนี้อันนี้เป็นในตามความคิดผมนะ อ่ะ อย่างเช่นถ้ามีนักธุรกิจที่ มีมีศักยภาพแล้วกันนะครับไม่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 บอกว่ามีหัวดีหรือว่ามีทุนทรัพย์นะเอาเป็นว่ามีศักยภาพในการทำ แอปพลิเคชัน ในการ สร้างวิดีโอนะคล้ายๆ YouTube เนี่ยอะนะซึ่งเป็นของคนไทยนะครับ สร้างแอปนี้ขึ้นมา แล้วให้ creator นะครับแต่ละคนสามารถสร้างเครือข่ายได้อย่างเงี้ยอ่ะ อย่างผม เป็น creator ใช่ไหมครับเนาะผมเป็น creator ผมสามารถ ปั้นทีม creator ของผมได้ไปสอนแนะนำได้แล้วมี เปอร์เซ็นต์จากรายได้ของ creator ที่ผมสอนไป creator ที่ผมสอนไปเขาไปสร้าง ทีมของเขาได้อีกอย่างเงี้ย นี่แล้วก็ไม่ต้องลงทุนสักบาทไม่ต้องชวนใครไปลงทุนเลยนะครับส่วนรายได้ก็เป็นค่าโฆษณาเหมือน YouTube อะครับ เนาะ รายได้ก็เป็นถ้าเป็นค่าโฆษณาเหมือน YouTube ได้เนี่ย อืมแล้วก็แบ่งตามสัดส่วนนะอย่าง YouTube เขา หักหลายเปอร์เซ็นต์เราก็เอากำไรน้อยหน่อยบริษัทก็เอากำไรน้อยหน่อยเนาะ ที่เหลือก็แบ่งการทำทีมของ creator ไปอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ยสามารถแข่งขันได้เลยนะครับ เนาะ สำหรับคนที่มีศักยภาพส่วนผมผมมีแค่แนวคิดแต่ผมไม่มีศักยภาพอะไรนะครับเนาะ ถ้าผมมีศักยภาพผมก็จะทำนะนะครับนี่เอาแบบไม่ต้องลงทุนนะครับชวนคนทำอะไร หรือว่าถ้าลงทุนให้ลงทุนน้อยที่สุดนะอย่างเช่น อ่าอย่างนี้ ทำธุรกิจขายตรงนะครับ ทำธุรกิจขายตรงที่อ่ะ สมมติว่า ผมใช้สินค้า เดือนละสามร้อยบาทนะครับ ผมใช้สินค้าของ ของ นี่แหละผลิตภัณฑ์ของธุรกิจขายตรงอายี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง เดือนนี้ผมใช้สินค้าสามร้อยบาท ผมใช้แล้วผมใช้ดีนะครับผมไปบอกกับท่านอื่นต่อ ผมไปบอกกับท่านอื่นต่อแนะนำต่อ อ่ะห้าคนแล้วกันผมจะแนะนำห้าคนแค่นี้พอ แนะนำบอก คนที่ผมไปแนะนำว่านี่คุณมาใช้สินค้านะซื้อประมาณสามร้อยบาทนี่แหละไม่ต้องซื้อเยอะทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เนี่ยสร้างทีมแค่นี้พอแล้วก็ให้ไปสนับสนุน ทีม อ่า ที่อยู่ด้านล่าง ที่คุณแนะนำมานะให้เขาไปแนะนำคนอื่นอีกว่า ใช้สินค้าแค่ เดือนละสามร้อยบาทใช้ดีเห็นผลบอกต่อนะครับ เนี่ยเอาแบบแค่เนี้ยถึงมันจะไม่ได้รวยเร็วรวยไวนะมันไม่ได้รวยเร็วรวยไวแต่ว่ามันก็ มันก็ไม่เสี่ยงมันก็ไม่จะไม่เกิดกรณีนี้แบบนี้ขึ้นนะครับแบบ เนี่ยที่เกณฑ์คงเป็นข่าวกันอยู่ ตอนนี้แหละครับ เนาะเป็นคดีกันอยู่เนี่ย บอกให้คนไปซื้อของมาเยอะๆแล้วก็ขายไม่ได้ เป็นไงล่ะครับ ธุรกิจ เครือข่ายขายตรงเนาะ อยากจะเน้นย้ำว่าเนี่ยอย่างที่เคย เห็นมาเนาะศึกษามาก็ให้ใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วกันแล้วก็ใช้ตามไปซื้อใช้เองสมาชิกไปซื้อใช้เองนะครับทำเป็นธุรกิจได้ไปแนะนำบอกต่อให้คนอื่นไปซื้อใช้ต่ออีกอย่างเงี้ย อย่างนี้ดีกว่านะครับค่าสมัครก็ฟรีเอ เอาเป็นครั้งเดียวตลอดชีวิตไปเลยนะครับไม่ว่า คุณขายสินค้าให้เขาคุณก็ได้เงินอยู่แล้วนะจะไป อย่าไปคิดค่าสมัครเป็นรายปีรายปีเลยครับผมไม่ดีหรอก เอาเป็นสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตไปเลยนะ ธุรกิจไหน ก็ได้ที่สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตนะนะ นะครับเราก็ใช้สินค้าเหล่านั้นใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อสินค้าก็อย่าราคาแพงเกินไปนะครับให้ราคาสมเหตุสมผลกับ รายได้ ของคนไทยนะครับรายได้ของคนไทยนะ อืมแล้วก็แนะนำบอกต่อนี่แหละ แค่นั้นนะครับ อย่าไประดมทุนให้คนไปซื้อรวยเร็วรวยไวอืม ขยันผิดที่สิบปีไม่รวยอย่างเงี้ย ถามว่ารวยไวนะครับ ใครรวยครับ คนลงทุนรวยไหม ถ้ารวยเขาคงจะไม่ไป แจ้งความร้องทุกข์อะไรต่างๆหรอกครับผม นะ ถ้ารวยเขาคงจะไม่ทำแบบนั้นหรอก ก็เพราะว่าเขาไม่รวยนะสิเขาได้ของไปแล้วเขาขายไม่ได้นะครับ นะเขาขายไม่ได้ ซึ่ง ทีมงานหลังบ้านที่คุณบอกว่าจะสนับสนุนพวกเขาอ่ะ ก็ไม่ได้สนับสนุน ตามที่ ตามที่พวกคุณบอกอะครับ ก็ไม่ได้ทำการสนับสนุนเขาเขาคึงขายไม่ได้ skill การขายเขาไม่มี หรือว่าเขาไม่มีเทคนิคอะไรต่างๆนะ อย่างคนปิ๊บเป็นแม่ทีมเนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมว่า อืม ผมว่าไม่มีจรรยาบรรณมากเลยอะคนที่เป็นแม่ทีมที่ไปแนะนำเขาแล้วก็ปล่อยปล่อยคนที่ลงทุนทิ้งนะครับเนาะให้เขาขายไม่ได้อะนะครับ ควรที่จะ ควรที่จะแนะนำวิธีที่พยายามแนะนำให้เขาขายได้หรือว่าถ้าเขาขายไม่ได้จริงๆเขาไปไม่รอดจริงๆนะ คุณอย่าไปห่วงแต่ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ผมรู้ว่าแม่ทีมต่างๆอ๋อเชียร์ให้เขาซื้อของมาเยอะๆเพื่อคุณได้ค่าค่าคอมมิชชั่นเอาไปเข้ากระเป๋าแล้วเอาไปใช้แล้วคุณไม่อยากเสียคุณไม่อยากให้ลูกทีมของคุณเอาของไปคืนนะครับ คือถ้าเขาไปไม่ไหวจริงๆนะก็ต้องคืนของนะ นะแนะนำวิธีบอกลูกทีมหา บอกวิธีการที่จะคืนของนะครับนะเสียค่าคอมมิชชั่นก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก อืม ต้องคืนคุณเองต้องคืนค่าคอมมิชชั่นก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับดีกว่าคุณไปทำลาย ชีวิตเขานะที่เขา เขาทำไม่ได้คนทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้จริงๆนะไม่ใช่ว่า เขาจะทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าคนจะประสบความสำเร็จทุกคนนะในในในธุรกิจ แบบนี้นะครับ นะ ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกคน นะครับ มันเป็น ผังแบบพีระมิดอยู่คนอยู่ด้านบนบ้านบนสุด ก็คือจะจะ มีรายได้เยอะที่สุด เมื่อกระจายลงมาเรื่อยๆ ฐานมันเต็ม ไม่รู้จะไปแนะนำใครต่อ นะครับแนะนำใครต่อไม่ได้แล้ว ไอ้คนที่อยู่ล่างสุดจะไปแนะนำใครมันก็จะ เป็นโดมิโนเลยครับฐานพังฐานพังฐานพังไปข้างบนก็ต้องพังด้วย นะครับ ถ้าจะให้มัน อันนั้นมันมันมันยั่งยืนจริงๆนะครับก็จัดเป็นเครือข่ายผู้บริโภคไปครับผมนะจัดเป็นเครือข่ายผู้บริโภคไปแต่ว่า อย่างว่าแหละมันก็เป็นฐานพีระมิดเหมือนเดิมนะครับ นะทุกคนจะ ทุกคนจะรวยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ อาจจะมีบางคนประสบความสำเร็จนะบางคนก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องราวเรื่องนี้นะสำหรับ คนที่จะ เป็นแกนนำที่จะทำธุรกิจแนวนี้เนาะ แล้วก็คนที่จะเข้าไปลงทุนด้วยนะครับคนที่จะเป็นแนะนำคนอื่นด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผม นะก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ช่วงท้ายๆแล้วนะครับขอขอบพระคุณในการ รับชมคลิปนี้นะครับนะวันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันก็ดีเจหมานนะครับ นะฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามกด ระฆังแจ้งเตือนนะฝากกดติดตามกดระฆังแจ้งเตือนด้วยนะครับนะเพื่อที่จะมีคลิปใหม่ๆได้มารับใช้ท่านนะครับ นะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ